例えば俺が俺じゃないとして、お前はお前だと言い切れるのか。砂の器を壊してこぼ
ไปซ้ายดีกว่า ไปป่าดีกว่าเพราะว่ากูจะใช้เวลานี้กูแปลงร่างเลย สองโฮดดิตมันบอกว่ามีคนฮูดสองตัวกำลังไปที่แม่น้ำ
Skill issue.
โอ้ย เย่ เฮ้ยเหี้ย
อย่ากดพีนะ
เฮ้ยเหี้ย
เยโมกูขอปล่อยมึงตรงนี้ได้ปะ
ทำไม
แล้วมึงกดพีดิ เออนั่นแหละ ไปฐานไหนดี
ฐานวิทยาศาสตร์เพราะอะไรกูเลยจะอัพแม็กคิวแล้วค่อยการเงี้ย
ฐานตัวนี้เป็นของกู
จะไปทาง ไอ้เหี้ยเจ็ดแม่งไอ้เหี้ยเจ็ดแม่งหัวร้อนนี่ <laughs> ไม่ได้เป็น
มาดิ
เออไอ้เจ็ดไม่ได้เป็นคุณรถส้มมันหัวร้อนหายอะ
ชิปดิ
กูได้ช่วยพวกมึงด้วยไงแต่ว่า
เพื่อนกูโนเพื่อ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 นไม่นะเพื่อนโอ้จบละเพื่อนกู
มันจะรู้ว่ากูเป็นใครเว้ย
ใส่ ใส่ฮูดดิ
อย่าเฮียมันก็อินซับกูไงสัตว์
โอเคถึงเวลาฟาร์มละปะเออพี่โมถ้าสมมติว่ากูออกถ้าสมมติว่ากูมันเวลาหมดแล้วกูยังไม่ถึงจุดที่มันแบบไอตรง
เปิด
Data will reset if you leave หายอ่ะมันจะโดน
ตาย นั่นแหละตาย
โอเค
เฮ้ยกูคลิปดีกว่าเฮีย
ชิบเลย
ไอ้เจ็ดไอ้สัตว์ไอ้ที่นี่แม่งลอยด้วยว่ะมาดิเพื่อน เดี๋ยวมาสอบบิช โอ้ยเฮียลุมไอ้สัตว์ มา ไอ้เฮียปิงไอ้เฮียโคตรปิงเลยไอ้สัตว์ อุ้ยเฮียโคตรแม่นเลยไอ้สัตว์ เอากูไม่ต้องหรอกไอ้เฮีย
อ้าวแต่ถ้ามันไปไหนกันวะ แล้วเออถ้ามึงเก็บในฐานะท่านนี่มึงจะได้สกอร์ด้วยปะ
ต้องมีแล้วมึงอะ แต่เวลาล้างเซิร์ฟอย่างที่กูต้องการได้ไอ้เฮีย
เจ็ดมึงทำเหี้ยมึงเนี่ยใจจะทำพีกโม่กูขอร้องเจ็ดคือใส่ว่าทำไมมึงถึงไม่ควรจะบอกเจ็ดเรื่องถ้ามึงเป็น warrior มึงควรจะบอกกูคนเดียวเว้ยถ้างั้นแสดงว่าตอนแรกกูก็เกือบตายแล้วดิ
ใช่
เพราะว่าตอนแรกกูมาถึงกำแพงอ่ะ Outer gate had been destroyed.
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย ไม่สอบนี่ก็
เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์
มันฝึกทุกอย่างไอ้เหี้ย
อย่ากูแสดงทรงนี้นะแต่แบบสุนเนี่ยเอาละกูเริ่มท้าทายแล้วมาอย่าอินซับมึงอินซับกูสิกูไม่ใช่ warrior นะน้อง แต่ถ้ากูเป็น warrior ขึ้นมามึงโดนกูตบแน่อ่ะ
โอ้ย โอ้ยหมอบหมอบ
อ่ะพอ ยังอยู่อ๋อมันอยู่เกม Personal School
ไปดีกว่า
แต่ตอนนี้ที่กูรู้คือโอ้ยอย่ายุ่งกับกู ชิบหายละชิบเอ้ยกูโดนเลี้ยวอะไรล่ะเฮียกูไม่มีดาบกูไม่มีดาบ
มันไม่มี barrier แล้ว
มีคนจะตอนนี้มีคนจะพยายามจะฆ่ากู
ไม่ ก็คือ armor ตายแล้วมันกำลังคิดว่ามึงเป็นกูเว้ย
กูรถซ่อกูรถซ่อ
มานี่มานี่มานี่เจ็บมานี่เจ็บมานี่
ไอ้เหี้ยเอาภาพมาพูดฟังแปลกๆเลย กล้องเลย
ยิงดิ มึงยิงดิ ยิงดูยิงดูเจ็บปล่อยกูเจ็บ
โอเคมันมีคนตามกูมา
อย่ามันอินซับมึงนะไอ้สัตว์
แตงโม
ปล่อยกู
อินซับแล้วความลับโดนเปิดเผยนะเว้ย
กดวิ่ง
รถหีแตงโมแตงโมไปรถหี
ไอโมอยู่ไหนโม
โมอยู่สปอน
กูแนะนำว่าให้มึงเก็บดาบนะเว้ยเพราะกูเริ่มเพราะกูกลัวอันตรายอ่ะ ชักดาบทีกูระแวงเนี่ย
เฮ้ยวันนี้เจ็ดอยู่นานได้เหรอะ
เจ็บมันหายไปแล้วเนี่ย
กูโดนยุงกัดไม่พอหัวใจจะวายอีกไอ้เหี้ย
เขาไปทำรีอะไรกันแบบวะอีก
ดู มิสเตอร์ฮูมฝึกคนไทย
เอา
เอาเว้ยมันจะรู้เรื่อง ถ้ามันแบบถ้ามัน ไม่จะบอกเว้ยถ้าคนไทยบางคนมาอ่านอังกฤษไม่ออกแบบ
กูอ่านอังกฤษเขียนอังกฤษอะไรได้แต่พอฟังเขาฟังพูดแบบเขาพูดมาฟังไม่ออกเลย
กูก็เป็นเหมือนมึงอ่ะกูก็เป็นเหมือนกันเนี่ย
กูทั้งฟังทั้งพูดเขียนอ่านกูได้หมดแต่ถ้าที่ตามหลัก
อังกฤษเก่งชิบหายแต่
อันนี้มัน
ลูตี้
ไอ้โฮ กูอนุญาตมึงใส่หมวกแดงได้
56 ป่ะ 56ป่ะ
ดิวตี้ฮะดิวตี้
ฮะ
กู
ลาวดิวตี้ ด้วยลาวน็อตหนึ่ง
อะไรนะ
กูอนุญาตมึงใส่หมวกแดงได้
ใจ
เออ
มันต้องยากกว่าฝึกธรรมดา
ใช่
ขอแค่ว่า
เเร็วอ๋อ
อ่ะ
อะ
มึงอยู่ไหนตอนเนี้ย
กูอยู่ตรงใกล้ๆ HQ แต่ไม่ใช่
ออก
โอเคโอเค
ว้ายกู เมื่อกี้พูดอะไรนะคิโอ
เออมันอยู่ที่ล่างเหรอ
มึงง้างเหรอเมื่อกี้
เออกูง้างกูรอเลย
ไอ้สัส ถ้ากูบอกไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นวะ เต็มหน้าปะ โอ้ยฟันยากเว้ยฟันในเมืองมันฟันโคตรยาก โคตรเกลียดเลยเฮียฆ่าได้ในเมืองอะพี่กโม ฟันก็ยากไอ้เหี้ย จูน กูมีอันค้าแล้วกูควรซื้ออะไรอีกกูรู้สึกว่ากูไม่น่าจะรอดว่ะกูควรจะเพิ่มฮิลรัวๆเลยไหมเลิกมีแค่150 skill point กูมีแค่หนึ่งเองอะโอ้แย่ละ งั้นกูเก็บไว้ซื้อ input กับดอทด้วย
โอ้วิ่งดีกว่าเว้ยมันได้ชิว
เกิดอะไรขึ้นวะพี่อโมกูได้ยินเสียงระเบิดตุ้มๆอ่ะ
อ๋อนี่ไง
กูเจอมึงอ่ะกูเจอพิกาโม่ไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อย
โคตรน่ากลัวไอ้สัส
คือมันบอกว่าคือในหน่วยกูอะคือตอนเนี้ยคนในหน่วยกูบอกว่าให้มึงฆ่าถ้ามันจะสู้มึงไอ้เหี้ยกูฆ่าเลยกูไล่ฆ่าหมดเลยไอ้สัส
ป่าเถื่อนนี่เหี้ยเพราะว่ากูเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวมันจะเป็นแบบรอบที่แล้วอ่ะมึงยังไม่รู้เหี้ยกูตายละ
ลุงคนเดียว ไอ้เหี้ยสั่งเขา
สองสอง กูโอเคกูมีอีกอันหนึ่งละกูถ้ากูเติมอันนี้200เลยแต่กูยังไม่มี input จากไอ้ นั่นอะอีกอันหนึ่งอะกูควรจะซื้อเลยไหมหรือว่ากูจะเก็บให้พอสองอันนั้นก่อน มึงจะให้กูเอาเลือด200เลยปะล่ะอีกครั้งเดียวก็200แล้ว
เอาเลยก็ได้
กูโดนต่อยตายอีกเหี้ย ไม่เหนอยิ่งแล้วยิ่งกูรู้ว่าใครเป็น warrior ด้วยเหี้ยกูยิ่งระแวงเลยเหี้ยมึงบอกตำแหน่งหน่อยว่า warrior คนไหนอยู่ตรงไหนบ้าง มีใครอยู่ตรงไหนบ้าง warrior มีอยู่ตรงไหนของกำแพงบ้าง
มีอยู่ ข้างขวาของกำแพง
ขวามีซ้ายไหม
ซ้ายมี
กี่ตัว
สอง ตัวละฟาก
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเอ้ยไม่ฝั่งหน้าฝั่งหลัง
หลังแถวหลังนะ
แถวทอสอะนะ เอ้ยแถวไอ้ตอนนี้กูอยู่ตรงหน้าทอสเลยอะ
เยอะ What the fuck?
กูมี กูรอดไอ้ควาย เฮ้ยกูรอด อีนี่กูมีแฮนด์คัทไอ้เหี้ย
อ่ะ
สปาตรงไหน
ก็ไทยฐานแล้วเพราะว่ากูยังไม่ถูกรีวิวเลย แล้วมันยังจำได้อยู่ป่ะว่าใครเป็น warrior
แยกซ้ายแยกขวา
กูไม่รู้นะมันลืมเปล่าใครเป็น
มึง
warrior มันคงมันลืมยังวะ
ใคร
กับไอ้พวกกัปตันอะ
น่าจะยังอ่ะไม่งั้นกูว่ากูน่าจะโดนเพื่อนมึงใครเหล่าเพื่อนๆสุดน่ารักของมึงไล่ฟันกูแน่นอนขวาใช่ไหม
Yes sir
Sir yes sir โอเคเดี๋ยวไปหา
อุ้ย เกือบเที่ยง
ตอนนี้มี warrior อยู่ตรงไหนของโลกมั่งขวาสุดอะ
What the fuck
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยมันเน็ตหลุดเปล่าวะ
ตรงนี้ใช่แน่ๆจบไม่สวยแล้วไง ไอ้เย้ยไม่มีคนอินซับกูไอ้สัตว์ แล้วก็อินซับกูไม่เข้าด้วยมันโง่เกิน หมู่บ้านขวาไม่มีแล้วใช่ไหม warrior
ไม่มีอะอยู่
มัน
ซ้ายหมดเลยอยู่ซ้ายหมดเลย
โอเคงั้นกูบุกขวาเลยแล้วกัน กูอยากได้แรงไอ้เหี้ย กูจะเป็นผู้หมู่รีวะเอ้ยไม่ใช่จะเป็นผู้หมู่คิกเกอร์แล้วสตาฟเฟนเบิร์ก ตอนนี้ข้างๆกูมี spinner ด้วยโคตรเท่เลย แบบข้างๆแบบชิดตัวกูแล้วอ่ะ มี spinner
กูถึงจะ unlock กัน
คนล็อกอะไรวะ ตอนนี้กู1 v 3ในท่านอยู่เฮีย
สัตว์เฮ้ยกูมันกลับตอนแล้ว
ฝึก แดกกูดิเฮีย แน่จริงจับกูเลย จับกูสิน้อง
ไอ้เหี้ยกูเห็นตัวดำๆเป็นว่าโต้ย
โอ้ย ตอนนี้มีใครมาหมู่บ้านขวายัง
พวกกูกำลังไป
ชิบหายละไม่กูถอยนะ
อย่างนั้นกูกลัว
กูกลัวไอ้เหี้ยกี่ตัวอะไรสัตว์ warrior อะ
มันบอกว่ากูเห็นปิกาโมบอกว่าไอ้ซีปิกาโม
มากี่ตัว
โอ้
เดี๋ยวมึงมาแค่คนเดียวใช่ไหม
มึงมามึงบอกว่ามึงเห็นกูใช่ไหม อะไรนุ่ม วะเฮ้ย อยากสู้กูใช่ไหมไอ้สัสมาดิเหี้ยเอาไงสู้กูเอ้ยตกใจไงวะ
มี warrior ทางขวายัง ยังใช่ไหม สวยอยู่ กี่ตัวนั่นน่ะ เอายังฟันไม่โดนโอ้เพื่อนกูตายเรียบร้อยครับ
เยอะ
ไม่มีอีก นั่นไง มึงบอกกูด้วยนะสมมติมีใครมี warrior ไปด้านขวา ไม่มีแล้วสินะ มีกาโม
ว่า
มีใครมาด้านขวายัง warrior ยังเนาะ
กูอยากฟังจากการพวกมึงตำรวจ
มีคิวแล้วไงงานนี้ โอ้ชิบหายแล้ว แล้วปกติเอฟเฟกต์ของมือจะหายไปตอนไหนวะ
สักพักอะ
ทางกูได้คิวรัวๆเลยแล้วกัน
เอาดิ
หมายถึงอะไร
ไอ้พวกตำรวจ มา
ถ้ากูถอยกูต้องไปอยู่ที่ไหนจะปลอดภัยอ่ะ
อันนั้นละ
คุย กูเริ่มถอยคนเดียวเอ้ยแต่ถอยตอนนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะเว้ยจะไม่มีทางเกิดใช่ปะตามทางใช่ปะ มึงก็ตีกันไปอ่ะเพราะมันเอ้าเดี๋ยวนะ ทำไมกูเห็นแอคตายเหรอ ไม่ใช่เกมหักแล้ว
ก็ มันออกเกม
กูถอยคนเดียวเลยแล้วกัน เรียบร้อยเอ้า ไอ้วันนี้มันจะเริ่มถอยกันแล้วนะเว้ย กำแพงอยู่ส่วนของโลกไว้อ่ะ อ๋อนั่นไงกำแพง
กูจะเริ่มไว้คนในเซิร์ฟเวอร์นี้
รวมถึงกูด้วย ใช่หรือไม่ พิกาโม ใช่ไหม
อ่ะฮะ
ไอพิกาโม มึงจะไว้กูด้วยยังไง แล้วมึงจะพากูไปส่งที่กำแพงไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละมีสองทางไอ้เหี้ย
เอาเลย
เอาอะไร ถ้ามึงเห็นม้าตัวเดียวอยู่ตรงกำแพงมึงคิดไว้เลยกูอยู่ตรงนั้นอย่ามายุ่งกับกูอย่าแค่นั้นแหละ กูอยู่เป็นสุขแล้ว ไอ้เหี้ยนี่แม่ง กดทีมผิดไอ้สัตว์แม่งมาคุยในแชท warrior เอ้ยมันไม่ใช่คุยในแชท warrior มันคุยในแชท soldier ไอ้เหี้ย
ใช่ ตายไปเลย
เออกูเห็น
กัปตันตายจริงๆเหี้ย
มึงหนีเข้ามาในกำแพงนี่มันอยู่กับกูเหี้ย จบเลยเอ้ยไม่ได้ดีกว่ามึงอยู่ใน squad ไอ้เหี้ยเชื่อดิ ใช่ไหมเพียวโมถ้าสมมติว่ากูพามามึงก็โดน เพื่อนมึงก็จะมาหามึงใช่ไหม
ใช่รออะไร
อันนั้นเป็นเรื่องที่กูจะไปให้ไกลแสนไกล
แล้วเนี่ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่ก็โดนไอ้เหี้ยนี่โดนพวกมึงตบเหรอ ฮะพี่กโม
อ่ะฮะ
ก็ไม่ใช่นี่หว่าตอนนี้กูอยู่ไอ้กูไม่ได้อยู่คารานีที่เหี้ย ตอนนี้กูจะกลับวอลโรด
ดูดิว่ามึงเวลเท่าไหร่แล้วในเกม
กูเวล8 rank เกือบจะเป็น private แล้วเนี่ย เออเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่มึง
rank กูจะกลายเป็นคำว่าเรา
กูนี่คือกัปตันไททันไม่กี่วัน ไม่กี่นะไม่กี่รอบเลยดิมากกว่าขึ้นแล้วตายขึ้นแล้วตาย เกมไม่ชิว
จริง
กว่าแล้วชิว
เ
โอ้โหแค่เนี้ย
ออ เออตอนนั้นไม่อยู่นี่หว่าไอ้เหี้ยตอนกูเล่นเป็นเจแรกๆกูแบบ ไอ้เหี้ยกูด่าเกมหัวควยไอ้เหี้ย มึงก็รู้ใช่ไหม hitbox ของปกติมันกากมาก
อ่ะ
มี warrior อยู่ตรงกำแพงไหมแก๊สกูจะหมดละ เติมแก๊สเลยกูแล้วกูคนสุดท้ายไง กูหนีจริงละงานเนี้ย
โอ้โอ้ทาวโลด
กูรู้สึกว่ากูไม่น่าจะรอดว่ะ มันกำลังวิ่งมาที่กูใช่ไหมตอนเนี้ยพวกมึงอะ
กูกับมันเนี่ย
เอาดี เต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  ฮะ อะไรวะ
Damn no.
เกิดอะไรขึ้นอะพี่โม